KKUMEDX Medical School Faculty of Medicine Khon Kaen University KKUMEDX Online Platform for Non-Degree and Degree Course เป็นรูปแบบการเรียนออนไลน์ เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนสำหรับ Non-Degree Undergraduate and Postgraduate ที่ถูกออกแบบโดยทีม ProductionHouse ภายใต้การกำกับดูแลของฝ่ายวิชาการ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สำหรับคุณสมบัติของ KKUMEDX Web Application เพื่อให้ออนไลน์แพลตฟอร์มนี้มีประสิทธิภาพ Dual System Design จัดรูปแบบการเรียนได้ทั้งตามลำดับและไม่ตามลำดับเนื้อหา มีระบบคลังข้อสอบที่สามารถใช้ได้กับหลายคอร์ส การจัดการคลังข้อสอบที่เป็นระบบเชื่อมระบบ การ feedback อัตโนมัติ โดยผู้เรียนทำข้อสอบไม่ได้ จะถูกแจ้งให้กลับไปทบทวนบทเรียนที่เกี่ยวข้อง สามารถสร้าง online Learning Format ไม่ว่าจะเป็น Structure Learning Unstructured Learning Blended Learning Structure Learning สามารถกำหนดเวลาเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเรียนไปพร้อมกัน Unstructured Learning ผู้เรียนสามารถกำหนดเวลาเรียนได้ด้วยตัวเอง Blended Learning การเรียนรู้แบบควบคู่ได้ทั้งสองแบบ ในส่วนของ Instructional Design for KKUMEDX ได้มีการออกแบบการเรียนการสอนที่ตอบสนองการสร้างเนื้อหาที่มีการ Interactive กับผู้เรียนอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็น Content Only
นะคะ
Interact with Contents
โดยที่มันจะ มี
ประโยชน์อย่างยิ่งกับทุกท่านนะครับ
นอกจากนี้ ยังมีการออกแบบระบบให้สามารถแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียน
ก็ในโอกาสนี้ก็ขอ เชิญนะครับ
หรือผู้เรียนกับอาจารย์ผู้สอนได้ รวมถึงยังมีระบบประเมินการเรียนรู้หลังการเรียนของคอร์สนั้นๆ KKUMEDX ยังมีระบบ Monitoring System จะทำการจัดเก็บข้อมูลการเรียนของผู้เรียน ประกอบด้วยจำนวนครั้งที่ล็อกอินในแต่ละช่วงเวลา วันที่เริ่มเรียน สถานะในคอร์ส ผ่านหรือไม่ผ่าน การสอบผ่านในครั้งแรก คะแนนสอบ เวลาที่เข้าเรียน เวลาที่ใช้ในบทเรียนแต่ละบท KKUMEDX Medical School Faculty of Medicine Khon Kaen University.